หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปพอสมควรนะคะว่าณในที่สุดสุดท้ายที่สุดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีการขยายเพดานหนี้สาธารณะนะคะจากร้อยละหกสิบเป็นร้อยละเจ็ดสิบนะคะของ จี ดี พี ค่ะ อืม
มาดูตัวเลขกันนะครับว่าตัวเลขหนี้สาธารณะเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหก ตัวมูลหนี้นะครับมูลค่าอยู่ที่ แปดจุดเก้า ล้านล้านบาทซึ่งมันปริ่มๆแล้วนะฮะถ้าว่าไปดูเดือนกันยายนอันนี้มาละ
ใช่แต่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหกสิบอ่า
เกือบชนเพดานละ เกือบแล้ว
กันยายนนะคะตัวเลขหนี้สาธารณะนะคะปริ่มจริงๆนะคะร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเก้าหก นะคะถ้ายังไม่ขยายเพดานหนี้สาธารณะเกือบแล้วกู้เพิ่มแทบจะไม่ได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีการขยายทะลุไปเรียบร้อยนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์เองก็ยืนยันเหมือนกันนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเรื่องการกู้หนี้กู้เงินต่างๆเพราะว่าการดำเนินการต่างๆในส่วนของกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็มีการยึดตามกฎหมายทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหรือจะเป็นเรื่องของพรบหนี้สาธารณะก็ตามรวมไปถึงพรบงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเรามีการออกพรกเงินกู้นะคะเพื่อนำเงินมาเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากผลกระทบโควิดรวมไปถึงภาคธุรกิจต่างๆด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ครับก็มีสองฉบับนะครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับออกพรกพระราชกำหนดกู้เงินวงเงินหนึ่งล้านล้านบาทนะครับซึ่งถ้าไปดูไส้ในก็จะเห็นว่าก้อนนี้เนี่ยมีการอนุมัติตัวเงินกู้ไปแล้วร้อยละเก้าสิบแปดนะครับส่วนปีนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับก็มีการออกอีกหนึ่งฉบับก็คือพระราชกำหนดเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทนะครับโดยมีการวางกรอบวงเงินสำหรับการใช้เงินนะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาแล้วก็เยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนี้วางไปแล้วนะครับตัวเลขเม็ดเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทนั่นหมายความว่าหักลบจาก ห้าแสน ล้านนะครับก็จะเหลือวงเงินที่เหลืออยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับที่จะถูกนำเอาไปใช้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์โควิดนะคะยังยืดเยื้อยาวนานต่อไปแปลว่าอะไรคะเศรษฐกิจก็จะมีการฟื้นตัวกว่าที่มีการคาดหมายกันก่อนหน้านี้ก็จำเป็นนะคะจะต้องมีมาตรการต่างๆนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมด้วยเพราะฉะนั้นถึงจุดนั้นถึงเวลานั้นนะคะทางกระทรวงการคลังทางรัฐบาลเองก็จะมาพิจารณาความจำเป็นในการกู้เงินอีกครั้งหนึ่งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีการขยับเพดานหนี้สาธารณะขึ้นไปนะคะอีกจากร้อยละหกสิบเป็นร้อยละเจ็ดสิบนะคะเป็นการเตรียมการในการรับมือนะคะในการฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาปัญหาโควิดสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนั่นแปลว่าจะมีช่องว่างนะคะสามารถที่จะกู้เงินสำหรับมาแก้ปัญหาต่างๆเรื่องของโควิดได้เพิ่มอีกหนึ่งล้านล้านไปจนถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทค่ะ
ครับการหายใจหายคอก็จะคล่องมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการรองรับเอาไว้ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเนี่ยนะครับก็คงไม่ต้องใช้ตัวเงินกู้ตรงส่วนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เอานะฮะมาดูความเห็นของแต่ละฝ่ายกันบ้างนะครับที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่ถือว่าเป็นบิ๊กเนมนะครับแล้วก็เป็นภาคเอกชนเนี่ยก็สะท้อนออกมาว่าเห็นด้วยแต่อาจจะมีข้อระวังบางอย่างนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันท่านแรกนะครับคุณสนั่นอังอุบลกุลครับท่านประธานสภาหอการค้าไทยเนี่ยท่านก็บอกนะครับว่าท่านเห็นด้วยนะกับการขยายเพดานหนี้สาธารณะรอบนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่หอการค้าไทยเสนอแนะไปก่อนหน้านี้แล้วว่าอยากให้กู้เพิ่มอีกจัดมาเลยครับหนึ่งล้านล้านบาทเนื่องจากคุณสนั่นเนี่ยก็มองอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยสถานะทางการเงินค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็มีความสามารถที่จะสามารถกู้ได้นะครับเพราะว่าพอสถานะการเงินแข็งแรงปั๊บการกู้ขึ้นมาก็อาจจะยังไม่อาจจะไม่เพียงพอซะด้วยซ้ำนะเพราะว่าในสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะของการไปปะผูอ่ะ
ใช่กู้เยอะ
อันไหนที่อ่ามันอาจจะต้องมีตรงนั้นตรงนี้ที่ต้องไปปะผูต่างๆมันต้องรีบทำ
ใช่ค่ะ
นะซึ่งเงินในหน้าตักเนี่ยมันอาจจะไม่พอมันก็อาจจะต้องมีการกู้ตรงส่วนนี้
การกู้เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดนะคะ ไม่เพียงแต่มองว่าเรามีความสามารถในการกู้นะคะ แต่การใช้หนี้เราก็มีความสามารถด้วยนะคะ คุณสนั่นอังอุบลกุลกล่าวไว้นะคะ โดยบอกแบบนี้เปรียบเทียบให้เห็นช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง ถ้าใครจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้นะคะ เราก็มีการกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ตอนนั้นก็ต้องบอกเลย โอ้โห กระแสคัดค้านเยอะแยะมากมาย ไปกู้เงินเยอะแยะมากมายมาขนาดนี้แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ ลูกหลานอีกกี่ปีกี่ชาติจะใช้หนี้หมด จนในที่สุดณปัจจุบันนะคะ เราใช้หนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ หมดแล้วนะคะ คุณสนั่นจึงสะท้อนให้เห็นว่าการกู้เงินรอบนี้การขยายเพดานหนี้สาธารณะรอบนี้ก็มีความมั่นใจว่าณในที่สุดแล้วรัฐบาลจะสามารถมีขีดความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตได้ค่ะ
ครับแล้วก็มั่นใจว่าสถานะทางการคลังนะครับของรัฐบาลเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมีข้อเสนอแนะด้วยนะครับเพราะว่าโอเคการกู้ยืมเงินในระยะสั้นก็มีความจำเป็นแต่ระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็ต้องมีการบริหารจัดการด้วยนะครับถามว่าทำอย่างไรยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะการสร้างแรงจูงใจให้ต่างชาตินะครับเข้ามาลงทุนในบ้านเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับเพราะไทยเนี่ยต้องแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจริงๆแล้วคุณสนั่นเองก็มีบางส่วนที่ไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านเห็นภาพว่าโอ้โหอย่างเวียดนามเนี่ยเขาไปขนาดไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเร่งขีดความสามารถในการแข่งขันของตัวเราเองเพราะฉะนั้นต้องดึงดูดให้ต่างชาติมาลงทุนให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้
อืม และอีกหนึ่งข้อเสนอแนะ
ครับผม
เรื่องการเปิดเมืองพูดกันเยอะนะคะ โดยเฉพาะการเปิดเมืองระยะที่สอง แล้วก็หนึ่งในนั้นมีกรุงเทพมหานครด้วยเขาบอกจะต้องมีความชัดเจนออกมา เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ เขาจำเป็นนะคะ จะต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะคะ จะไม่มีการทำกันแบบปุ๊บปั๊บนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสองข้อเสนอแนะที่ส่งผ่านไปสู่รัฐบาลค่ะ
ครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคือคุณสุพันธ์มงคลสุธีท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสอทท่านก็พูดในทำนองเดียวกันนะครับบอกว่าเห็นด้วยนะครับกับการที่มีการขยับเพดานหนี้สาธารณะรอบนี้นะครับเพราะว่าเป็นการรองรับการกู้เงินเพิ่มเติมแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวแต่สิ่งที่อยากจะให้ทำเพิ่มก็คือเรื่องการสนับสนุนเพิ่มกำลังซื้อให้กับภาคประชาชนเพราะถ้าสมมติว่าเพิ่มกำลังซื้อคนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจก็จะหมุนได้งั้นตรงนี้ก็จะตรงจุดมีประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้เงินกู้นะครับ
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ เขาก็มีข้อแนะนำไปที่รัฐบาลเหมือนกันนะคะ ว่ารัฐบาลเองจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องวางแนวทางในการใช้จ่ายเงินต่างๆนะคะ เพื่อ ให้มีการเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริงด้วยนะคะในขณะเดียวกันนะคะมาตรการเองที่ภาครัฐบาลควรนำมาใช้อย่างเร่งด่วนนะคะข้อเสนอของคุณสุพันธ์ก็คือเรื่องของการขยายวงเงินค้ำประกันของบสยนะคะให้กับลูกหนี้นะคะเป็นร้อยละเจ็ดสิบถึงร้อยละร้อยค่ะ
ครับก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามท่านก็เสนอแนะด้วยนะครับบอกว่ารัฐบาลเนี่ยควรให้สถาบันการเงินนะหยุดคิดดอกเบี้ยเงินกู้ชั่วคราวได้ไหมนะครับสำหรับบรรดาธุรกิจที่เจอผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่จริงๆรัฐบาลเองก็ต้องเข้าไปช่วยเขาด้วยเหมือนกันนะครับเช่นชดเชยดอกเบี้ยให้กับสถาบันการเงินส่วนหนึ่งรวมไปถึงช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการดูแลป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เช่นค่าชุดตรวจหาเชื้อด้วยตัวเองหรือว่า เอ ที เค เป็นต้น
อันนี้มีมาตรการแล้วนะคะเอามาหักภาษีได้
ครับผม
หนึ่งจุดห้า เท่านะคะในขณะที่ค่าน้ำค่าไฟก็มีการช่วยเหลือไปแล้วมาตรการต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการงดสมทบเงินประกันสังคมเป็นเวลาหกเดือนแต่ว่าทางประกันสังคมเองเขามีการลดสัดส่วนนะคะในส่วนตรงนี้นะคะเป็นเวลาสามเดือนก็ถือว่าเป็นการอาจจะคนละครึ่งทางนะคะในการแบ่งเบาลดภาระให้กับบรรดาผู้ประกอบการรวมไปถึงบรรดาลูกจ้างต่างๆด้วยนะคะ
ครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับทางฝั่งของแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับท่านเมธีสุภาพงษ์ท่านรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านก็ให้ความเห็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะการขยายเพดานหนี้สาธารณะรอบนี้เห็นด้วยและมีความจำเป็นด้วยนะครับแต่สิ่งที่บอกไม่จำเป็นเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องกู้ให้จนถึงเพดานนะแต่ว่าเราขยับขยายตรงนี้เพื่อความคล่องตัวไว้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะในขณะเดียวกันนะคะเรื่องของความเสี่ยงต่อเสถียรภาพการคลังนะคะในการปรับเพดานหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นครั้งนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับต่ำด้วยนะคะในขณะเดียวกันเรามาดูนะคะว่าเพดานหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี นะคะไปเปรียบเทียบกันนะคะว่าระหว่างประเทศไทยกับนานาชาติอยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่อย่างไรนะคะถ้าเราไปดูนะคะสัดส่วนหนี้สาธารณะของไทยนะคะล่าสุดนะคะตัวเลขอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหก ต่อ จี ดี พี ค่ะ
ครับแต่ถ้าว่าไปเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วจะเห็นนะครับว่าประเทศพัฒนาแล้วมีสัดส่วนหนี้สาธารณะสูงถึงร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบต่อ จี ดี พี คือเกินตัวเลขเศรษฐกิจไปแล้วอะนะฮะ
ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูนะคะประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียนะคะสัดส่วนตรงนี้อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบค่ะยังไม่เกินค่ะ
ยังไม่เกินนะครับในขณะที่ทางฝั่งของอินเดียก็ร้อยละแปดสิบเจ็ดนะครับ
อืม มาเลเซียนะคะอยู่ที่ร้อยละหกสิบเจ็ดค่ะ
ใช่ครับ
ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะคะอยู่ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะคะก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับหนี้สาธารณะของไทยเกือบทั้งหมดเลยนะคะเป็นหนี้ในประเทศแล้วที่สำคัญเนี่ยต้นทุนในการกู้เนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนในการกู้ยืมที่ต่ำมากทีเดียวในขณะเดียวกันนะคะความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะมีการถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือหรือเครดิตเรตติ้งต่างๆนะคะต้องบอกเลยว่าอยู่ในระดับที่เสี่ยงต่ำมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นการประเมินความน่าเชื่อถือกับประสิทธิผลมาตรการการพยุงหรือการฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็ความสามารถในการบริหารจัดการหนี้ในระยะข้างหน้าถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เราเห็นณตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับต้มยำกุ้งนะครับในปี สี่สิบ เนี่ยคนละสถานการณ์นะครับตอนนั้นเนี่ยหนี้ของภาคเอกชนเนี่ยนะครับไปกู้จากทางฝั่งของต่างประเทศเยอะเลยเพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงอ่ะทีนี้มาดูมุมมองของแบงก์ชาติกันเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางด้านของท่านเมธีนะครับท่านก็บอกว่าประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญเลยนะคือเรื่องของการเอาเงินตรงนี้นะครับมาดูแลเศรษฐกิจในระยะข้างหน้ายกตัวอย่างเช่นการใช้จ่ายของทางภาครัฐก็คงต้องเน้นไปที่โครงการที่ได้ประสิทธิผลสูงนะครับเช่นมาตรการโคเพนะฮะที่รัฐบาลเองก็ไปช่วยออกค่าใช้จ่ายนะไม่ว่าจะเป็นมาตรการคนละครึ่งมาตรการค้ำประกันสินเชื่อมาตรการที่ช่วยพยุงการจ้างงานโดยอาจจะให้ทางภาคเอกชนนั้นมีส่วนร่วมนะครับเพื่อที่จะให้ผลกระทบในเชิงบวกเนี่ยนะครับให้เกิดขึ้นในวงกว้างได้แล้วก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะทางแบงก์ชาติเองฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะเรื่องการเยียวยานะคะต้องบอกเลยว่ารัฐบาลเองต้องดำเนินการให้ตรงจุดและเท่าที่จำเป็นด้วยที่สำคัญนะคะกระบวนการใช้จ่ายต่างๆจะต้องมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ในขณะเดียวกันภาครัฐเองจะต้องมีแนวทางที่ชัดเจนค่ะอันนี้คือสิ่งที่แบงก์ชาติฝากไว้นะคะ
ใช่ครับ ครับแล้วก็ต้องมีการรักษาวินัยทางการเงินการคลังให้ดีเลยนะครับนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการหารายได้เพิ่มเติมในอนาคตด้วยครับ
ใช่ค่ะเป็นหัวใจสำคัญนะคะที่จะต้องตระหนักไว้พอสมควรทีเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะในทุกๆช่องทางออนไลน์นะคะของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะเพื่อที่คุณผู้ชมนะคะจะไม่พลาดในการรับชมรายการสดๆแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมีอีกมากมายทีเดียวอย่าลืมนะคะฝากด้วยค่ะ